สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์วัฒนะปลื้มจิตชมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่พัสมนคลินิกนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมีเคสที่กำลังผ่าตัดอยู่นะครับเป็นเคสคนไข้ที่เสริมจมูกไปแล้วนะครับแล้วก็มีอาการว่าปลายบางนะครับก็จะเข้ามาทำการผ่าตัดแก้ไขนะครับโอเคเดี๋ยวกล้องขึ้นมาที่คนไข้เลย นี่นะครับผมอันนี้เห็นไหมครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นจมูกของคนไข้นะครับจริงๆแล้วเป็นจมูกที่สวยมากๆเลยนะครับผมดูจากด้านข้างหลายๆมุมนิดนึง โอเคกล้องมาใกล้ๆตรงนี้นิดนึงครับผมนี่เนาะปลายตรงนี้นะครับผมที่มีปัญหานะ ผมต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับผมอาการปลายบางเนี่ยเป็นอาการที่ ถ้าเราทิ้งไว้นะครับผมแล้วมัน มีอะไรมากระแทกเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการ ทะลุได้นะครับผม ตอนนี้คนไข้มาหาหมอในระยะนี้ครับผมเราสามารถที่จะทำการผ่าตัดแก้ไขได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องพักเนื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทิ้งอาการนี้ไว้นานมากๆแล้วเรามีอะไรมากระแทกนะครับผมแล้วเนื้อตรงนี้มันบางมากเนี่ย มันก็อาจจะต้องมีการพักเนื้อก่อนถึงจะค่อยใส่ใหม่ได้นะครับผม อาการปลายบางนะครับผมเป็นอาการที่ไม่มีอาการปวดนะครับผมสำหรับใครที่เสริมจมูกไปแล้วแล้วรู้สึกว่าปลายมันบางแต่มันไม่ปวดแล้วเข้าใจว่ามันจะปลอดภัยนึงคือเข้าใจผิดนะครับผม เพราะว่ากรณีที่มันจะทะลุเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีอาการปวดเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวซิลิโคนเนี่ยถ้ามันกดที่เนื้อเรามากๆเข้าเนี่ยจนกระทั่งมันบางนะครับเส้นประสาทและความรู้สึกที่มันอยู่บริเวณนี้มันก็ทำงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีสัญญาณเตือนว่ามีอาการปวดเกิดขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวหมอจะทำการผ่าตัดนะเพื่อแก้ไขนะครับเคสนี้นะครับโดยการเอาซิลิโคนออกมานะครับแล้วก็เหลาตรงปลายเนี่ยให้มันน้อยลงนะครับเพื่อให้ลดความตึงตรงปลายนะครับผม สำหรับแผลผ่าตัดที่เราจะใช้นะครับผมก็จะเป็นแผลผ่าตัดด้วยเทคนิคที่ว่าเอาการ open นะครับคือแผลนอกนะแผลผ่าตัดจะไม่อยู่ในรูจมูกนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแผลแบบ close ทั่วไปนะครับแผลจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับกล้องเห็นไหม นี่เนาะแต่อันนี้คือแผลจะอยู่แนวนี้นะครับผม โอเค
จับกล้องก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่มือหนูคอนนี่
หนูจับอะไร
หนูจับมือถือไง
อ๋อขอโทษค่ะ
โอเค คอนออกไลฟ์ <laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องนะคะ กล้อง
เมื่อกี้มันหนูออกไปก่อนเลย <laughs> อย่าครับอย่า
ถือทิ้งเลย
ใช่โอเคต่อนะ <laughs> โอเคครับก็จะเป็นแผลแบบโอเพนนะครับก็แผลจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวหมอจะเอาซิลิโคนออกมานะครับโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ กล้องหลบไปตรงนี้นิดนึงโอเคแป๊บเดียว
ระวังนะคะ คุณหมอคะจำเป็นต้องใส่รองปลายไหมคะ
โอเค การรองปลายก็จะช่วยทำให้โอกาสทะลุน้อยลงครับผม แต่ว่าจำเป็นไหมก็ขึ้นอยู่กับว่า เราอยากจะให้ความพุ่งอยู่ในระดับไหนนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะแก้นะครับผมโดยที่ว่าอยากให้มันมีความโด่งใกล้เคียงเดิมนะครับผมการรองปลายก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่สำคัญก็คือว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการรองปลายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะลองแล้วยังไงก็ไม่ทะลุนะไม่ใช่เลยนะครับ ลองปลายแล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะทะลุได้อยู่ดีนะครับถ้าความขีดจำกัดของเนื้อเราเนี่ยมันยัง เรียกว่ามันฝืนขีดจำกัดของเนื้อเรานะครับผม
สวัสดี 11 คนนะคะ ตอนนี้คุณหมอก็กำลังผ่าตัดอยู่นะคะ เดี๋ยวรอกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูซิลิโคนที่ออกมานะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังทำเคสแก้จมูกอยู่นะคะ
ตอนนี้หมอกำลังผ่าลงมีดไปแล้วนะครับผมกำลังจะเข้าไปหาตัวซิลิโคนนะครับคนไข้ครับขั้นตอนนี้นะครับเลือดจะเยอะนิดนึงนะครับผม สามารถกลืนเลือดลงคอได้เลยนะครับไม่อันตรายนะครับ
ครับ
โอเค
ตอนนี้นะคะ ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการแก้จมูกนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบนอ่านคอมเมนต์ให้แล้วก็ให้คุณหมอตอบให้นะคะ
โอเคตอนนี้หมอถึงตัวซิลิโคนแล้วนะครับ หมอจะค่อยๆใช้เวลาตอนนี้นะครับในการเลาะตัวพังผืดนะครับที่เกาะอยู่รอบๆซิลิโคนออกนะครับเพื่อจะเอาซิลิโคนออกมานะครับผม คนไข้ครับคนไข้ทำไปนานแค่ไหนจำได้ไหมครับผม
2 ปีครับ
ประมาณ 2ปีนะโอเคซับ
2 ปีนะคะ
ประมาณ2ปีนะครับ โอเคซับอีกทีครับ กรณีที่เป็นการผ่าตัดเคสที่เกิดว่าเคยทำมาระยะเวลาเกิน1ปีขึ้นไปนะครับก็จะมีพังผืดนะเราต้องใช้เวลาในการเลาะพังผืดนิดนึงนะครับซึ่งขั้นตอนนี้เราก็อาจจะต้องค่อยๆทำนิดนึง นะแต่เดี๋ยวพอเราได้ซิลิโคนแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะออกมาหลังแต่งครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ
คุณหมอคะ แล้วผังผืดจมูกเนี่ยมีเป็นข้อดีหรือข้อเสียคะ
ผังผืดจมูกเนี่ยจริงๆแล้ว ในแง่ของ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามัน ไม่ค่อยมีการรัดที่แบบว่าทำให้จมูกผิดรูปเท่าไหร่ นะครับคือต้องบอกก่อนว่าไอ้พังผืดที่ว่าเนี่ยครับมันเป็นกลไกที่ร่างกายเราเนี่ย สร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อห่อหุ้มกับสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างที่มันเข้าสู่ร่างกายเรานะครับ ในกรณีนี้ก็คือซิลิโคนจมูกนะครับผม ถ้ากรณีที่มันรัดเนี่ยมันก็จะทำให้อยู่กับที่ครับผม
ค่ะ
แน่นแล้วก็รัดแกนได้ประมาณนี้ครับผม
ตอนนี้กำลังเอาซิลิโคนออกมาแล้วนะคะ
ใช่ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับหมอจะไม่รีบนะเพราะว่า ต้องการให้แบบว่าคนไข้บอบช้ำน้อยที่สุดเลยนะครับ ตามไหมครับ
คุณหมอคะ แล้วปลายบางเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยก็คือว่า คนทำคือหมอที่ทำเนี่ยอาจจะแบบว่า ใส่มากไปนิดนึงนะครับผมหรืออาจจะใส่พอดีแล้วแต่ว่าการใช้ชีวิตของคนไข้เนี่ย ไม่สามารถที่จะ ปรับตัวให้เข้ากับ ตัวซิลิโคนได้นะครับผมอาจจะเป็นแบบแนวที่แบบว่าใช้ชีวิตค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะครับผม ลุยๆนิดนึงนะครับครับผมหรือว่าอาจจะมี ลักษณะที่ว่าไปมีกระแทกมีอะไรบ่อยๆนะครับผมก็ทำให้ปลายมันเกิดอาการบางได้นะครับซับนิดนึง โอเค ซับนิดนึงครับ ตอนนี้นะครับหมอก็เจอตัวซิลิโคนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า จะใช้เวลาในการเลาะพังผืดตรงนี้นิดนึงนะครับผมเพื่อให้แบบว่า เอาออกมาได้อย่างบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับ
เราสามารถสังเกตได้ยังไงคะว่าซิลิโคนเรามันเริ่มมีปัญหาแล้วแบบ ประชาชนทั่วไปอะค่ะ
อย่างแรกเลยก็คืออาการปลายบางเนี่ยครับก็คือเราต้องสังเกตเอาเองนะครับผมก็คือดูในกระจกแล้วก็ดูจากลักษณะของสีผิว ตรงบริเวณนั้นนะครับว่าสีมันเหมือนกับสีผิวทั่วๆไปหรือเปล่า นะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครย้อนไปดูตอนต้นไลฟ์นะครับตอนที่กล้องมันเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่า สีตรงบริเวณที่ปลายที่ว่าบางเนี่ยครับของคนไข้เคสเนี้ยมันซีดกว่าข้างๆนิดนึงนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเคสนี้ไม่ได้ถือว่าแบบว่ามันแบบอันตรายมากนะแต่ว่ามันก็แค่มีความเสี่ยงครับ ซึ่งถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้ก็เลยจัดการซะดีกว่า ต้องบอกว่าคนไข้ที่มาหาหมอนะครับด้วยเรื่องปัญหาเรื่องปลายบางเนี่ยนะครับมีหลายระดับนะครับ บางคนเขาก็มาในระดับที่แบบว่าทะลุเป็นซิลิโคนออกมาแล้วก็มีนะครับผม ถ้ากรณีอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไอ้นี่นิดนึงครับผมมันจะ ต้องพักเนื้อไม่สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับ
ถ้าใครไม่แน่เกิดไม่แน่ใจนะคะว่าแบบจมูกตัวเองเริ่มบางหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถส่งรูปมาให้คุณหมอประเมินก่อนได้นะคะ
ใช่สองรูปได้เลย เขียนนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับผม ครับนะครับ อันนี้คือซิลิโคนเนี่ยโดนพังผืดรัดอยู่นะครับ ยังเอาออกมาไม่ได้นะเดี๋ยวใช้เวลารัดพังผืดนิดนึงครับ
ตอนนี้คุณ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะตอนนี้คุณหมอกำลัง
เพราะว่าเกินระยะ6เดือนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นการรัดแกนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเค รัดแน่นมาก นิดนึงนะครับ
ทำตาสองชั้นเท่าไหร่คะคุณณชยาเดี๋ยวแอดมินแจ้งรายละเอียดในแชทให้นะคะ ตาสองชั้นของเราก็ทำกับคุณหมอที่เป็นจักษุแพทย์โดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินแจ้งราคาในเพจให้นะคะ
ตอบราคาเลยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ ตาสองชั้นเคสรีวิวนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 17,900 บาทนะคะรวมค่ายาทำแผลตัดไหมแล้วค่ะ คุณหมอคะถ้าแบบนี้จมูกอะค่ะถ้าทำใหม่แล้วจะเป็นอีกไหมคะ
ถ้าความตึงมันน้อยอะครับผม แล้วก็การใช้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้ไปรบกวน ตรงเนื้อบริเวณปลายจมูกมากก็ไม่ควรจะเป็นนะครับ คือมันมีปัจจัยด้วยกัน2อย่างครับอย่างที่1ก็คือตัวซิลิโคนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ อันที่2ก็คือการใช้ชีวิตของเรา คือ2อย่างนี้ถ้ามันแบบว่า มันไม่ทำให้แบบว่าเนื้อมันเกินขีดจำกัดก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ แป๊บนึงครับ พี่เจ็บไหมครับตอนนี้
ไม่ครับ
ไม่นะโอเคครับ นี่เราบล็อกยาชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนไข้ก็ไม่เจ็บเนาะ
ถ้าเกิดต้องพักเนื้อจำเป็นต้องพักกี่เดือนคะ
เฉลี่ยคือ6เดือนนะครับสำหรับปัญหาเรื่องทะลุนะ
6 เดือนนะคะ
ใช่ครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกรณีที่แบบว่าต้องถอดเพราะว่าติดเชื้อก็จะประมาณ1เดือน คือสาเหตุในการถอดแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ากรณีที่ว่ามีต้องถอดนะ โอเคครับซับนิดหนึ่งครับ ซับอีกทีครับ ซับหน่อยครับโอเค โอเคซับอีกทีนะ โอเคสักครู่นะครับ พังผืด2ปีของคนเคสนี้คือแบบว่าเกาะแน่นมากนะครับเกาะขึ้นมาถึงข้างบนเลย ขอคอร์สเพิ่มนิดนึงครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณหมอคะอีก8 นาทีใช้เวลาข้างล่างนะคะ
สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอยากปรึกษาคุณหมอก็สามารถถามเข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เข้ามาในไลน์ได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเลาะพังผืดอยู่นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าบางทีก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่านี่เป็นเคสที่ผ่านการรัดแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างบนตรงบริเวณดั้งจมูกก็จะแน่นมากนะครับผม เพราะงั้นการจะเอาออกมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม แต่ไม่เหมือนเคสที่เพิ่งทำเราต้องมาถอดนะ ถ้าแบบนั้นที่ยังไม่รัดแกนเนี่ยก็ดึงออกมาง่ายๆเลยครับ โอเคต้องนวดนิดนึง ครับตอนนี้เจ็บไหมครับผม
ไม่ครับ
ไม่เจ็บเนาะโอเคครับซับนิดนึงครับ ซับนิดนึงครับ โอเคครับสักครู่นะ ซับนิดนึงนะครับ เอาละโอเคตอนนี้นะครับหมอก็ได้ตัวซิลิโคนออกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะ โอเคกล้องมาก็ได้ครับ
นี่นะคะ
นี่นะคือซิลิโคนที่ออกมานะครับ ซึ่งการเหลาของเราเนี่ยเราก็จะเหลาความหนาของ part นี้นะครับผมให้มันน้อยลงแล้วก็ตัดขาตรงนี้นิดนึงเพราะขาตรงนี้มันใช้ในการยันไว้นะครับผมทำให้ปลายคนไข้พุ่งนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใส่กลับเข้าไปเลยนะ โอเคครับผมโดยที่ด้านบนเนี่ยเราจะไม่ยุ่งเลยนะครับเพราะว่าตรงเลนหัวตาเนี่ยสวยแล้วนะครับความยาวอะไรก็ดีหมดแล้วจะมีแค่ที่เราต้องแก้ไขก็คือแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับเอาละครับผมทีนี้ก็สำหรับเรื่องของการแก้จมูกนะครับที่มีปัญหาว่าหลังเสริมไปแล้วปลายบางนะหลักสำคัญก็คือว่า1นะครับเราต้อง identify ตรวจพบปัญหาให้เร็วที่สุดนะครับว่าเรามีปัญหาเรื่องปลายบางนะครับเพื่อจะได้รับทำการแก้ไขให้อย่าง เร็วนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราแก้ทันเนี่ยมันต้องพักเนื้อนะครับผม เราสามารถที่จะใส่ซิลิโคนกลับไปได้เลยนะครับแค่เอามาเหลาตรงปลายให้มันน้อยลงหรือใส่วัสดุบางอย่างเพื่อไปกันทะลุนะครับอันนี้คือหลักสำคัญข้อแรกนะครับคือเราต้องรู้ตัวให้เร็วนะครับผมว่าเรามีปัญหานี้นะครับซึ่งก็วิธีที่การดูก็คือที่หมอบอกไปแล้วว่าดูสีของเนื้อเรานะครับว่าสีของเนื้อเราเนี่ยมันใสขึ้นบางขึ้นกว่าข้างๆหรือเปล่านะครับ และอย่างที่สองก็คือว่า เมื่อปัญหานี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีอาการปวดเลยนะครับผมมันสามารถที่จะมีอาการปลายทะลุได้โดยที่ไม่ปวดอันนี้คือข้อที่2นะบางคนเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรมันไม่ปวดอะไรครับซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับผม แล้วก็อย่างที่3ก็คือว่าการแก้ไขนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะแก้เนี่ยเพื่อให้ได้ความโด่งที่ใกล้เคียงจากเดิมเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการใช้บางอย่างเพื่อเข้าไป support หรือไปรองตรงบริเวณปลายนะครับผมโอเคสำหรับปัญหาเรื่องนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ทำจมูกไปแล้วนะครับมีข้อสงสัยนะแล้วอยากจะสอบถามนะครับหรือไม่แน่ใจว่าตัวเองมีปัญหาหรือตรงนี้หรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะส่งรูปเข้ามาในทางระบบทางแชทของพัสมนคลินิกได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ